สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับครูไอนะคะ วันนี้ครูไอก็มีกิจกรรมการลากเส้นตามรอยปะมาฝากเด็กๆค่ะ เพื่อพัฒนาประสานสัมพันธ์ระหว่างมือกับตานะคะ ก็คือการลากเส้นเฉียงล่างซ้ายขึ้นไปบนขวาค่ะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มทำกันเลยค่ะ กิจกรรมของวันนี้นะคะ เราจะมาทำแบบฝึกหัดหน้าที่ สิบสอง และหน้าที่ สิบสาม นะคะ อันดับแรกนะคะ เด็กๆจับดินสอให้มั่นคงนะคะ แล้วจุด ตรงนี้นะคะ แล้วลากขึ้นไปค่ะ ทำแบบนี้นะคะเด็กๆ ลากจากซ้ายขึ้นไปบนขวาแบบนี้นะคะ ค่อยๆขีดนะคะ แบบนี้นะคะเด็กๆ ให้ตรงรอยปะนะคะ เด็กๆไม่ต้องรีบทำนะคะ ค่อยๆลากขึ้นไปค่ะ เสร็จแล้วเด็กๆอย่าลืมระบายสีมาฝากคุณครูนะคะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ แบบฝึกหัดหน้าที่ สิบสอง และหน้าที่ สิบสาม เด็กๆพอขีดได้ไหมคะ ถ้าเด็กๆทำเสร็จแล้วอย่าลืมถ่ายรูปส่งมาในไลน์กลุ่มนะคะ มาให้คุณครูแล้วก็เพื่อนๆดูด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่นะคะ สำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ